วันนี้พามาอยู่ที่สำนักงานเขตนะครับ จะพามาทำบัตรประชาชน แต่ว่าไม่ใช่บัตรของผมนะ เพราะว่าบัตรใบนี้ของผมเนี่ยยังใหม่เอี่ยมอยู่เลย เพิ่งมาทำนะครับ ถ้าใครยังจำกันได้เนี่ย เคยพามาดูขั้นตอนการทำบัตรแล้ว แต่ว่าวันนี้ครับจะพาสาวสวยมาทำบัตรนะครับ พี่เกมครับ พี่เกม สวัสดีครับ มาทำบัตรนะ พี่เกมเป็นสาวประเภทสองนะครับ เมื่อเมื่อก่อนเนี่ยเวลาไปทำบัตรเนี่ยเขาก็ห้ามทำห้ามก็ให้รวบผมให้อะไรใช่ไหมครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาประกาศให้ทุกเขตเหมือนกันหมดแล้ว ให้ให้ปล่อยผมยาวได้ วันนี้ก็เลยจัดเต็มมาเลย
อ่าใช่ค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีค่ะ
ครับโอเคงั้นเดี๋ยวไปดูกันครับว่าที่เขตนี้เขาจะให้ทำบัตรประชาชนได้เหมือนอย่างที่มีประกาศออกมาแล้วหรือเปล่านะฮะจะให้ดูขั้นตอนการทำทั้งหมดเลยครับ ไปเลยครับ เข้ามาในสำนักงานเขตบางนาแล้วก็ไม่ต่างอะไรกับเขตอื่นๆเลยนะครับ ในการทำบัตรประชาชนหนึ่งใบของสาวประเภทสองไม่ได้มีขั้นตอนที่พิเศษหรือแตกต่างไปจากชายหญิงคนไหนเลย ติดต่อเจ้าหน้าที่เพื่อขอทำบัตรแล้วก็รับบัตรคิว พร้อมกับกรอกข้อมูลเบื้องต้น จากนั้นก็ไปนั่งรอตามคิวที่ฝ่ายทะเบียน เจ้าหน้าที่จะตรวจสอบเอกสารในระบบ เสร็จแล้วก็ถอดรองเท้า ยืนประจำที่นิ่งๆ แล้วถ่ายภาพได้เลย นี่เป็นครั้งแรกที่ ห้าสิบ เขตของกทมใช้มาตรฐานเดียวกัน ให้สาวประเภทสองแต่งกายเป็นหญิงถ่ายรูปติดบัตรประชาชนได้ ปล่อยผมยาว แต่งหน้า ส่วนชุดก็ต้องสุภาพ ไม่โป๊ถึงขั้นสายเดี่ยวเกาะอกนะครับ แต่ถ้าเป็นก่อนหน้านี้ บางเขตก็ถ่ายได้ บางเขตก็ถ่ายไม่ได้ อย่างที่เราสอบถามกับชาวโซเชียล แต่ละคนก็แบ่งปันประสบการณ์ที่แตกต่างกัน บางเขตก็ยอมให้ถ่ายรูปแบบจัดเต็ม หรือบางเขตก็อาจจะสั่งรวบผม ล้างเครื่องสำอางออก และถึงขั้นให้ญาติๆมายืนยันถึงเพศกำเนิด ถึงจะทำบัตรได้ก็มีแต่จากนี้ไปนางผุสดีตามไทยรองผู้ว่ากทมเขาสั่งการให้ทุกเขตปฏิบัติเหมือนกันหมด ตามแนวคิดเคารพสิทธิความเท่าเทียมกันของแต่ละเพศ ตอนนี้พี่เกมได้บัตรประชาชนมาแล้ว ไปฟังความรู้สึกของเธอกันดีกว่า
โดยส่วนมากสาวประเภทสองนะคะก็คือเรื่องการแต่งตัวหรือการแต่งหน้าเนี่ยอันนี้ก็คือเขาก็จะชอบจัดเต็มกันอยู่แล้วให้เป็นแบบนี้ในทุกเขตก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอะค่ะเพราะบางทีถ้าเกิดเอ่อเราแต่งเต็มไปเนี่ยค่ะแล้วผลสุดท้ายเราไม่ได้ที่จะ ต้องลบหน้าหรืออะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความรู้สึกนอยนิดนึงอะค่ะเหมือนอย่างก่อนหน้านี้ที่ ตัวของดิฉันเองนะคะเคยไปก็คือเหมือนประมาณว่าตอนแรกเราก็ปล่อยผมไปเนี่ยแหละค่ะแต่คือทางสำนักงานเขตอะไม่อนุญาตให้ที่จะให้เราปล่อยผมก็การว่าต้องให้เรามัดผมรวบตึงไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นอีกหนึ่งก้าวอะค่ะที่ ที่มันกำลังจะก้าวต่อๆไปสำหรับสิทธิของเพศที่สามอะนะคะ
ไหนๆก็ได้บัตรมาแล้วถามพี่เกมอีกสักนิดถึงเรื่องการเปลี่ยนคำนำหน้าในบัตรประชาชนว่านางสาวเลยแล้วกันครับ เพราะมีการพูดถึงมาตั้งแต่ปี ห้าสิบ แล้ว หลังจากที่อนุกรรมาธิการสตรีสภานิติบัญญัติแห่งชาติ พยายามยกร่างพรบคำนำหน้าบุคคลที่มีเนื้อหาสาระบางส่วน ให้สิทธิกับชายและหญิงที่ผ่าตัดแปลงเพศ ใช้คำนำหน้าว่านางสาวและนายได้ ภายใต้เงื่อนไขการรับรองจากคณะกรรมการทางการแพทย์
อยากที่จะให้เปลี่ยนในเรื่องของทัศนคติของคนทั่วไปก่อนมากกว่าค่ะก่อนที่จะมาเปลี่ยนในเรื่องของคำนำหน้าอยากให้ คนปกติทั่วไปให้โอกาสแล้วก็ให้เกียรติกับเพศที่สามมากกว่านี้ค่ะ แล้วส่วนในเรื่องของคำนำหน้ามันเป็น ผลประโยชน์หลังๆเลยอะค่ะ
ยังไงก็ตามก็คงต้องรอดูต่อไปครับ เพราะการทำบัตรประชาชนของสาวประเภทสองด้วยมาตรฐานเดียวกัน ก็เป็นการก้าวไปอีกขั้นของสิทธิทางเพศในสังคมที่พวกเธอพอใจ ส่วนคำนำหน้าในบัตรประชาชนนั้น ร่างพรบเสร็จแล้ว แต่ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมรายชื่อสนับสนุนร่างกฎหมายนี้ต่อไป สิทธิกรประกำนนถ่ายภาพ Pacharapapon พุ่มประพันธ์ รายงาน